สตาร์มรกตรูปหยดน้ำนะครับเม็ดนี้ก็สวยนะครับ ธรรมชาติเลยเม็ดนี้ไม่ได้ เผา นะครับเม็ดนี้สวยนะครับไม่ได้เผา เป็นพลอยไม่ได้เผานะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 นะครับ พลอยที่ไม่ได้เผาดูให้ดู จากธรรมชาติเลยครับ พลอยที่ไม่ได้เผา รูปหยดน้ำนะครับให้ส่องดู ส่องดู พลอยมรกตไม่เผาเป็นพลอย ที่มาจากเหมืองเลย โอ้ย ลื่นลื่น ก็ให้ดูเป็นพลอยที่ไม่ได้เผาเลยครับ ไม่ผ่านการเผานะครับ เราจะคีบให้ดูนะครับเป็นพลอย เนื้อใส แต่มีเหลือบ มีดาวนะครับ ส่องดู ส่องดู สีใสนะครับ ส่องดูใส เป็นพลอยดิบนะครับ ไซส์2 กะรัตฝ่านะครับพลอยดิบรูปหยดน้ำ สวยนะครับ ท่านดูอย่างนี้ก็ใสทะลุ มองทะลุเนื้อ เห็นเนื้อพลอยนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 นะครับ พลอย ที่มีดาว พลอยแดงเม็ดนี้ก็สวยสวย มีดาว สวยมาก เราให้ดูคีบให้ดู ดูไปไหวไปอาจจะ เห็นมั่งไม่เห็นมั่งนะครับเป็นเรื่องของ พลอย นี่ก็ธรรมชาติไม่ได้เผาเหมือนกัน สีมามานะครับ สีมามา พลอยธรรมชาตินี่ฝรั่งจะชอบนะครับ ท้อนแสงสวยนะครับ ถ้าท่านต้องการก็โทร 087-1505601 นะครับ เราก็จำหน่ายพลอย ก้อนพลอยสำเร็จพลอย เจียและไม่เจียนะครับ ถ้าท่าน ต้องการพลอยแท้และ ไม่ผิดหวังครับ jnachey ครับ jnachey ที่ ขายพลอยมานานนะครับขายพลอยมานาน ชื่อเสียงเราก็ ใช้ได้นะครับเราไม่ทำให้ท่านผิดหวัง นะครับสนใจก็โทร 087-1505601 ครับ jnachey นึกถึงพลอยแท้ต้อง jnachey จันทบุรีนะครับ แหล่งพลอยแท้แน่นอนครับ